สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับช่วงเช้านะครับอัปเดตนะครับทางเล้าไก่กันหน่อยนะครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเนี่ยตามที่ติดตามมาเนาะก็จะมี เล้าไก่นะครับเดิมเลี้ยงเป็นไก่ไข่นะครับตอนนี้โละไปเพราะว่าหมดอายุการไข่เนาะสองปี แล้วก็มาเลี้ยงเป็นไก่บ้านครับ ไก่บ้านเนี่ยเลี้ยงเนี่ยเริ่มมีรายได้แล้วนะครับมีรายได้ยังไงนะครับวันนี้พามาดูนะครับใครที่ กลับมาอยู่บ้านแล้วนะยังหาลู่ทางอะไรไม่เจอนะครับมีที่ ครับขอให้มีที่ไม่ใหญ่มากที่อยู่สวนอยู่นานะครับท่านสามารถเลี้ยงไก่บ้านได้ง่ายๆนะครับงบประมาณในการสร้างเล้าแล้วแต่เราสร้างเลยมันเล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับ งบประมาณนะครับอันนี้เล้านะฮะ รวม ข้างนอกแล้วนะครับข้างนอกเนี่ยตะข่ายลวดนะผมพูดผิดก่อนหน้านี้เป็นลูกกรงจริงลูกกรงก็คือลูกกรงที่กันขโมยในบ้านแต่นี่เป็นตะข่ายลวดนะครับ เล้ารวมตะข่ายลวดบางส่วนที่กำลังทำอยู่เนี่ยที่ยังไม่เสร็จเนี่ยก็คือ หกหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ว่าไก่เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงได้แล้วนะครับไปดูกัน อันนี้ประตูก็ยังไม่เสร็จครับนะครับผมเคลียร์งานงานติดตั้งโซลาร์เซลล์เสร็จนะครับผมก็จะมาทำเล้าต่อเรื่อยๆนะฮะอันนี้เราทำเองครับผมพวกโครงประตูต่างๆนะครับเชื่องลูกต่างๆลวดต่างๆนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นไก่ไข่นะตอนนี้โลกเป็นที่สำหรับ พักไก่นะครับเลี้ยงขุนไก่อยู่ตรงนี้ให้มันโตเสร็จก็ออกขายนะฮะ นี่ครับข้างนอกจะเป็นตัวเล็กนะครับมีสอง สองโซนนะโซนนี้เป็นโซนคัดออกขายแล้วก็โซนนี้เป็นโซนของแม่พันธุ์ให้มันนอนให้มันไข่อยู่ตรงนั้นข้างนอกนี่แยกออกมานะครับ อรอที่จะทำกรงเล็กๆให้เขานะครับเป็น อนุบาลไก่แต่ละขนาดนะฮะอันนี้ก็โตขึ้นมาแล้วนะครับโตขึ้นมาแล้วอาหารที่ให้นะครับ มีทั้ง ปลายข้าวนะครับปลายข้าวแล้วก็รำนะฮะแล้วก็มีหัวอาหารผสมด้วยนะครับคือขุนเขานะฮะ อาหารว่างก็คือกล้วยสับนะครับต้นกล้วยนะ ใส่กากน้ำตาลนิดนึงนะครับหรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่วันนะครับก็ให้กินนะฮะแล้วก็พืชผัก กินได้เหมือนกันนะครับเรามีอะไรก็มาสับให้เขากินอ่าอันนี้ช่วงเช้ายังไม่ได้ให้อาหารนะนะเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่จะเข้ามาให้นะครับแม่กำลังเข้ามา อันนี้ ประมาณกี่ตัวเนาะ สิบกว่าตัวครับนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน เวลาฟักมานะแล้วก็ออกข้างนอกทางนี้แยกกันเลยนะผมแยกกันเลย อ่าอันนี้เกือบยี่สิบตัวครับอืม หัวอาหารก็จะคล้ายๆกันครับ อ่าอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับคือพยายามเอาตัวที่ขนาดเท่ากันนะอยู่ด้วยกัน นะครับ นี่ครับอืม ก็จะตื่นหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมีแม่ไก่ ฟักฟักไข่อยู่ข้างใน เห็นไหมนะฮะ ไม่อยากอันนี้มากเดี๋ยวเขา ตกใจนะครับบินออกมานะครับนี่พื้นที่ครับผม พื้นที่เลยนะอย่างนี้เลยนะฮะผมเทคานให้ช่างเทคานอย่างดีอันนี้ไม่ได้ทำเองให้ช่างนะพวกพวกงานปูนเนี่ยถ้างานเหล็กผมทำได้อยู่นะแต่งานปูนก็ให้ช่างญาติๆนะมาทำให้เป็นรายได้ไปด้วยนะฮะ อันนี้แม่พันธุ์เขาเนี่ยแม่พันธุ์ ต่างๆคือแม่พันธุ์เนี่ย ปล่อยออกหากินเลยนะครับปล่อยออกหากินเลยเนื่องจากผมไม่ได้ปลูกผักชนิดที่ว่า พวกผักสวนครัวเยอะนะครับผักบุ้งผักกาดผักอะไรไม่ได้ปลูกนะฮะเป็นต้นไม้ที่โตแล้วเป็นต้นมะม่วงเป็นต้น มะพร้าวต้นกล้วยไปแล้วนะครับเขาก็ปล่อยให้เขาหากินทีนี้เขาก็จะกลับมา นอนที่เดิมของเขาเองนะครับอันนี้เป็นปกติพอเราเราล้อมนะพอเราล้อม ตัวตะข่ายลวดทั้งหมดแล้วก็จะมีอวนนะครับข้างบนอีกเขาก็จะออกไม่ได้นะครับช่วงไหนที่เราไม่อยู่เราอยากขังไก่ไว้ เราก็ขังได้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมทำให้มันใหญ่มีบริเวณให้เขาได้เดิน นะครับตรงนี้นะครับ ไก่ตอนนี้ก็ที่ผมจำหน่ายคือโลละแปดสิบนะฮะเขาก็มามารับซื้อเอานะครับมันแล้วแต่ช่วงด้วยนะฮะแต่เราก็ จำหน่ายราคาแบบ ราคาไม่ได้ ขึ้นลงมากนะครับราคานี้ตลอดนะฮะก็คือมีจำหน่ายออกไปแล้วกี่ประมาณ สามสี่ ชุดแล้วนะฮะชุดละประมาณสิบตัวบ้างสิบกว่าตัวบ้างนะครับก็เขามาซื้อที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เลี้ยงไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือเลี้ยงมีรายได้นะครับเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงทิ้งขว้างเหมือนเลี้ยงในหมู่บ้านนะครับถ้าเลี้ยงในหมู่บ้านเหมือน มันไปทั่วเลยบางที โรคมันเยอะมันติดกันก็จะตายกันหมดนะครับแต่ทางนี้เราเลี้ยงที่บ้านสวนนะฮะ ก็เรื่องพวกนั้นก็จะ ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ เป็นอีกแนวหนึ่งครับใครที่ กับอยู่บ้านเนี่ยจะทำอะไรช่วงนี้ก็ เลี้ยงไก่บ้านดูนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับพวกไก่บ้านเนี่ยมันมันฟักง่ายอยู่แล้วมันมันเลี้ยงไม่ได้ยากครับ มันเลี้ยงแล้วมันขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับ ในนี้ข้างนอกนี่ก็ห้าสิบตัวข้างในอีกก็ประมาณอีก สี่สิบห้าสิบ ฟองนะครับก็ออกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วแต่ช่วงนะ ถ้าเลี้ยงให้มัน จำหน่ายได้มันก็ขายได้ครับที่เป็นกระสอบนี้ไม่ใช่อะไรนะเป็นขี้ไก่เราโกยออกมาเรื่อยๆจากจากเล้าฝั่งนู้นนะโกยออกมาเรื่อยๆเลยอย่าให้ขี้ไก่มันกองเยอะเกินไป โกยออกมาใส่ต้นมะพร้าวมะพร้าวชอบมากนี่มาดูทำไมมะพร้าวชอบขี้ไก่มาดูครับ ผมเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันชอบขี้ไก่นะนี่ จากผลที่เรามาอยู่บ้านใหม่ๆนะมะพร้าวสองต้นเนี้ยออกผลไม่ถึง แค่ทลายเดียวนะครับแค่ทลายเดียวแต่ตอนนี้หลังจากที่เลี้ยงตอนแรกเลี้ยงไก่บ้านทีนี้ไก่บ้านตายหมดนะครับกลับมาเลี้ยงไก่ไก่ไข่ในกรงน้อยนี้ อันนี้กรงแรกที่ผมทำเลย แล้ว ขยายเป็นกรงใหญ่ไก่ไข่ก็เลี้ยงต่อไปได้สองปีไข่หมดก็เป็นไก่บ้านทั้งหมดนะครับหลังจากเลี้ยงไก่เท่านั้นแหละครับได้ประมาณปีหนึ่งนะเขาเริ่มมีผลมีอะไรมีแบบแปลกตามากครับมีแบบแปลกมากๆเลยนะนี่ก็คือผลพลอยได้นะตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งต้นเนี่ยสิบทลายได้นะครับบางช่วงสิบทลายก็เป็นร้อยลูกนะฮะ นี่มะพร้าวนะลองไปทำดูนะใครที่เลี้ยงปลูกมะพร้าวอยู่นะเอาขี้ไก่ไปโรยดูนะครับผมว่าได้ผลดีแน่นอนนะฮะอันนี้เราไม่ได้ดูแลเราไม่ได้รดน้ำอะไรเลยนะ ต้นมะพร้าวใต้ต้นใต้เล้าไก่เนี่ยไอ้ต้นมะพร้าวในเล้าไก่เนี่ยนะฮะแต่เขาได้ผลดีมากๆเลยก็มีช่วงหนึ่งที่มีคนมาซื้อนะฮะ นี่ครับดกมากๆดกจริงๆ นะครับลองดูครับลองดูวิธีนี้นะฮะปุ๋ยที่ช่วยให้มะพร้าวเติบโตอีกปุ๋ยหนึ่งก็คือขี้ไก่นั่นเองนะ แต่ไม่รู้พืชอื่นจะเป็นหรือเปล่านะครับแต่ต้นมะพร้าวนี่ แน่นอนเลยนะเนี่ยมันคุยเขี่ยเล่นตรงนี้แล้วขี้มันทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็สรุปได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย ตัว ปุ๋ยที่มีผลต่อต้นมะพร้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยขี้ไก่ นี่ครับดูโอ้ เยอะมากๆครับ สองต้นนี้กินไม่หวานไม่ไหวเลยครับนี่ นี่ครับดูฝั่งนี้ เยอะมากเยอะมากนะ อ่านี่บริเวณเล้าไก่นะครับ แล้วแต่เราจะทำออกแบบดีไซน์ออกมาของเรานะครับว่าจะก่อบล็อกหรือจะทำโครงเหล็ก ใส่ตะข่ายลวดไปเลยนะฮะก็นี่ครับ ก็ได้บริเวณแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็เหลือ อีกไม่กี่อย่างก็น่าจะเสร็จสิ้นค่อยๆทำนะฮะตอนนี้อยู่ที่เวลาแล้วนะครับอุปกรณ์บางส่วนมีแล้วนะครับ ตะข่ายลวดมีแล้วก็ทยอยซื้อมาทำเรื่อยๆนะฮะ นี่โซนหลังบ้านครับ หลังบ้านนี่ สปริงเกอร์ครับ หัวสปริงเกอร์ก็จะติดวาล์วแบบนี้นะครับรีได้เปิดได้นะฮะสปริงเกอร์สี่หุนครับ ทุกวันนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะฮะ อันนี้ต้นลำดวนนี่ผมปลูกเองนะเราปลูกไว้ให้ร่มฝั่งนี้ให้ร่มเล้าไก่เลยนะฮะแล้วก็จะมีต้นไม้ป่า มันขึ้นเองอันนี้เราไม่ตัดทิ้งแล้วก็มีต้นตาลทางนั้นคือเป็นร่มได้ดีมากเนื่องจากฝั่งเนี้ยมันเป็นทิศใต้พระอาทิตย์จะเคลื่อนฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เวลาแดดส่องมาฝั่งนี้ก็ได้ร่มเต็มๆแล้วก็ได้ร่มทั้งตัวต้นมะพร้าวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไก่ก็มีร่มให้พักร่มให้คุ้ยเขี่ยนะครับ หลังเล้าไก่เราก็จะมีต้นมะพร้าวนะฮะ ตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมที่ผมปลูกไว้ที่สวนเนี่ยประมาณสิบกว่าต้นนะ นี่ต้นนี้ไม่รู้ว่าเรียกต้นอะไรนะ อ่าต้น ก็แต่งกิ่งเขาสูงก็อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องมันจะล้มอะไรเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านนะครับ ตรงนี้ อันนี้ต้นตาดครับนี่ ไม่ทำลายมันไม่ทำลายครับ นะเป็นร่มเงานะฮะ อีกมุมหนึ่งของบ้านหลังน้อยครับนานๆผมพามาดูทางนี้ทีอันนี้ต้น อันนี้ปลูก พร้อมๆกับทำเล้าไก่ตัวนี้นะครับ อ่าเล้าไก่ตัวนี้นี่เห็นไหมอันนี้กรงน้อยก็จะมีแม่ไก่นะครับ ฟักไข่อยู่นี่ อืม ตอนนี้ที่ฟักไข่อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับก็จะได้ไข่เพิ่มไปอีก อ่าอันนี้น่าจะอีก สองปีก็น่าจะได้กินครับอันนี้มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีต้นกระท้อนที่ปลูกพร้อมกันนะ ที่ใครติดตามสมัยแรกๆเลยเนี่ยครับเขาโตแล้วนะต้นกระท้อนที่ปลูกปลูกให้ร่มเงาก่อนที่จะทำเล้าไก่ตัวนี้เสียอีก นะต้นกระท้อนสูงมากครับ เป็นกระท้อนพันธุ์อะไรไม่รู้นะแต่ก็ มันจะได้ร่มเงาที่ปลูกไว้โซนนี้ครับแล้วเราก็มาทำเล้าไก่เล้าอะไรก็จะได้ร่มด้วย มะพร้าวน้ำหอมมีอยู่ทั้งหมดฝั่งนู้นนะโตไล่เลี่ยกันเลยนะฝั่งนู้นนู่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบกว่าต้นนะฮะน้ำพร้าวน้ำหอมนะครับลองดูว่าเดี๋ยวว่ามันออกผลมาเดี๋ยวเอามาชิมดูว่ามันจะมันจะหอมขนาดไหนผมเคยเจอแต่ ที่บ้านปลูกมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม พอประมาณสองปีไปที่ให้ผลน่ะ <coughs> น้ำมันจะไม่เริ่มหอมไม่รู้ว่าต้องบำรุงยังไงนะเหมือนมันกลายพันธุ์ไปแล้วก็จะไม่หอมไปเลยอ่ะ เหมือนไม่ใช่พันธุ์แท้ๆของเขานะ พักหลังนี้เป็นทุ่งนาครับอืม <coughs> นี่ไม่ใช่ทุ่งนาของบ้านหลังน้อยนะเป็นทุ่งนาของญาติอีกทีข้างหลังเป็นไฟโซล่าเซลล์เนี่ยติดให้เขาตรงนี้สว่างพื้นที่ตรงนี้นะ ค่ำคืนนะครับ อันนี้ติดมาสองปีแล้วมั้งตัวนี้ นี่ครับน้ำนี่น้ำชลประทานนะจุดนี้เขาไม่ได้ทำทีนี้ช่วงที่น้ำเปิดมาเยอะ มันก็จะล้นออกมาหน่อย นี่ครับทุ่งนาฝั่งนี้เลย มีแต่บ้านสวนทั้งนั้นนะนะสีแดงนะครับ โมเดิร์นสีแดงฝั่งนี้นะครับบ้านสวน มีคนอยู่ติดโซล่าเซลล์แล้วฝั่งนู้นสีฟ้าก็บ้านสวนอันนั้นบ้านหลังน้อยไปติดให้เองทั้งปั๊มน้ำและชุดใช้ไฟเล็กๆนะฮะอนาคตก็จะอัพระบบอะไรต่างๆนะครับ พื้นที่หลังบ้านจะจากเขียวขจีสวยนะครับ สวยจริงๆนะครับเงียบสงบ ฝั่งนู้นเป็นสวนยางเลยก่อนเข้าหมู่บ้านนู่นครับเป็นสวนยางทั้งหมด เวลาผมไปหมู่บ้านไปรับแม่ก็ไปฝั่งนู้นนะนะฮะ อันนี้ต้นมะม่วงพร้อมการขุดสระก็ประมาณยี่สิบ ห้าปีแล้วนะครับต้นมะม่วงต้นนี้ นะครับสระนี้เป็นสระในโครงการหลวงสมัยนั้นแม่ผมขุดไว้พื้นที่ประมาณสามไร่นะครับเราได้ผลพลอยได้จากแต่นั้นมาไม่ได้กลบทิ้งไม่ได้อะไรเอามาอยู่มาใช้ประโยชน์ต่อน้ำคือชีวิตเลยนะครับ น้ำคือชีวิตเรามีแหล่งน้ำเนี่ยคือ ที่สุดแล้วนะครับณปัจจุบันนี้ถ้ามีสระน้ำไว้นะฮะพื้นที่เราเนี่ย นี่แล้วก็ปลูกต้นมะม่วงครับมะม่วงแรดนะครับตอนนั้นกำลังฮิตมากเลยสมัยนั้นแล้วมันยังให้ผลนะแล้วเขาแก่มากแล้วบางต้นก็ล้มตายไปแล้วด้วยอายุของมัน นะครับมีทั้งมะม่วงแรดแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้เมื่อก่อน นะครับแต่ล้มตายต้นนี้ก็สู้ชีวิตครับ ก็รักษาเขาไว้ได้กินผลทุกปีตั้งแต่มานะครับนี่ โซนนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็กล้วยกล้วยเนี่ยมันปีแรกนะมันจะไม่สวยนะ เดี๋ยวมันจะตายไปแล้วมันจะขึ้นใหม่แล้วมันก็จะสวยนะเป็นปกติเลยนี่นี่ดูนี่นะครับฝั่งนี้ ยังไม่ได้มาแต่งกิ่งครับยังไม่ได้มาแต่งต้นแต่งอะไรให้มันให้มันสะอาดตาอันนี้ก็ปลูกใหม่นะฮะอันนี้ปลูกใหม่ อันนี้ก็ออกผลแล้วยังไม่ได้ต่อน้ำให้เขานะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเป็น พี อี เลยหรือเปล่าแถวนี้โซน สองสาม แถวนี้ เพราะว่า พี อี เนี่ยมันก็ตัดหญ้าอะไรโดนมันก็ ยากที่จะขาดนะฮะแล้วก็มันเดินง่ายเนี่ยเส้นนี้ แต่ถ้า พี วี ซี เลยก็สะดวกเหมือนกันเพราะว่ามันมันไม่เยอะจุดนี้ นะครับจะเดินแนบตรงนั้นไปเลยแล้วก็ใช้หัวสปริงเกอร์หนึ่งร้อยแปดสิบยิงออกมาจาก <coughs> จากตัวนั้นขอโทษนะครับไอนิดหน่อย ช่วงเช้านะเสียงก็จะแหบๆนิดนึงนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ร่มรื่นนะครับต้นกล้วยนะฮะกล้วยก่อนหน้านี้ก็ขายให้ชุมชนได้นะครับ ขายให้ชุมชนเพราะว่าในชุมชนเขามีการทั่วทอดกล้วย <laughs> ถั่ว ทอดกล้วยแขกขายนะแต่ทุกวันนี้เอาไว้กินเองนะครับเอาไว้ปิ้งย่างกินเอง นะทุกอย่างมันเป็นรายได้ได้ครับถ้าเราปลูกอะไรเยอะๆแล้วเนี่ย บางคนปลูกแล้วจะขายที่ไหนขายในชุมชนเรานั่นแหละครับ นะในชุมชนเราทั้งผลไม้อะไรต่างๆนะไปวางขายหน้าบ้านเราเลย ถ้ามี พืชผลเยอะๆวางเตียงวางแคร่ถ้ามีทางยิ่งบ้านที่เป็นทางผ่านอ่ะวางแคร่ก็ขาย อยู่ทุกวันให้เขารู้ว่าบ้านหลังนี้มีผลไม้จากพืชสวนขายตลอดนะครับเขาก็จะจอดซื้อต้องใช้เวลาครับพวกนี้ ทำอะไรต้องใช้เวลาครับแค่เดือนสองเดือนมันไม่ได้เห็นผลนะ อันนี้เริ่มออกแล้วนี่ออกปลีแล้ว ไผ่ฝั่งนู้นที่ผมเอาออกนะ เนี่ยมันมีตัวแทนใหม่เป็นกิมซุงตรงนี้ผมถึงเอาตรงนู้นออกเพราะตรงนู้นมันหน้าบ้าน มันจะตีบ้านเนี่ยครับ อ่าโตแล้วนะครับกิมซุง กอเดียวก็ บำรุงดีๆก็กินไม่หวานไม่ไหวแล้วครับนี่เขามีผมมีระบบน้ำให้ทุกต้นนะอันนี้ไมโครวาลนะครับเวลาเปิดปั๊มมันก็จะออกมาตรงนี้ด้วยนะฮะนี่ครับ ก็จะ ลงตัวต้น กอไผ่ด้วยนะฮะ โอเคครับวันนี้นะครับกับบรรยากาศหลังสวนนะฮะขอบคุณทุกการติดตามเลยครับผม ส่วนระบบโซล่าเซลล์นะครับปรึกษาเบื้องต้นระบบ off grid นะ ที่ไฟไม่ถึงนะครับ ต้องการที่จะใช้ไฟนะครับปรึกษาเบื้องต้นก่อนได้นะฮะ off grid ตั้งแต่ตู้เย็นจนถึงแอร์ครับหลักงานติดตั้งก็มีหลักหมื่นจนถึงหลายแสนเลยนะฮะ มีประกันงานติดตั้งด้วยนะครับ ติดต่อสอบถาม Facebook Fanpage ครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ